หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยคุณยศความสําเร็จมันต้องโชว์ได้ความสําเร็จมันต้องกล้าประกาศผมก็เลยคุยกันบอกว่าโอเคงั้นความสําเร็จต้องประกาศใช่ไหมงั้นผมให้ดูครับคิดว่ากองนี้เป็นไงที่คิดว่าปึกนี้เป็นไงไม่ถึงล้านครับปึกนี้มีมูลค่าประมาณหกแสนครับไม่ประมาณอ่ะหกแสนผมว่าเงินหกแสนอ่ะหลายๆคนมองว่ามันยังไม่เยอะนะครับมันยังไม่เยอะมันยังไม่มากพอ ที่จะเรียกว่าคนรวยแต่ผมจะบอกว่าที่มันเจ๋งคือวิธีการที่ได้มาต่างหากครับผมได้มาทั้งหมดตอนนี้ประมาณล้านเจ็ดผมใช้นี่ไปแล้วประมาณ1ล้านอันนี้คือกดออกมา6 0 0สนเอามาเพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่ๆด้วย แล้วก็เอามาทาภารกิจของผมด้วยคือผมผมจะบอกว่าวิธีการที่จะมีเงินเท่านี้อ่ะมีหลากหลายวิธีครับมีหลากหลายเส้นทางมากครับลยหลายคนมีอยู่ในบัญชียอยู่แล้วด้วยนะแต่ผมเป็นหลักฐานที่มีชีวิตผมกับคุณนุชครอบครัวเราฮะเป็นหลักฐานที่มีชีวิตครับว่าเงินปึกเนี้ยผมได้จากอินดีมครับได้มาจากการเลือกธุรกิจครับแล้วเป็นธุรกิจสีขาวด้วยเป็นธุรกิจที่จ่ายภาษีที่ผมตั้งใจทํามาแค่2เดือนฮะผมเพิ่งจะทํามาแค่2เดือนแล้วมันก็เกิดเรื่องเี้ยขึ้น ผมเคยจับเงินที่เยอะกว่านี้แต่พี่ๆเชื่อไหมในบางจังหวะชีวิตของเราอะเงินแค่หกแสนบาทเงินสดอะมันมันทําให้เรามือสั่นได้ครับลหลายๆคนเคยเคยประสบความสําเร็จเคยร่ํารวยเคยเคยมีทุกอย่างเคยถือเงินเป็นหลักล้านหลายล้านหลายสิบล้านผมผมบอกว่าวันนี้ที่ชีวิตเรามันมีปัญหาวันนี้ที่เราเป็นหนี้สินวันนี้ที่เราเลือกธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีมผมเป็นหลักฐานที่มีชีวิตให้แล้วครับว่ามันทำได้ครับ มันทําได้จริงๆทั้งหมดนี้คือเงินสะอาดฮะเงินสีขาวเป็นเงินที่ถูกกฎหมายทุกข้อบางคนบอกโอ้ยคุณยศทําอะไรอะเงินแค่หกแสนพี่ครับสําหรับผมในนาทีเนี้ยแม่งตั้งหกแสนนะครับพี่ๆคิดว่ายังไงถ้าเกิดวันหนึ่งอีกสองเดือนข้างหน้าพี่ลุยเหมือนที่ผมลุยพี่ทําเหมือนที่ผมทําแบบที่ทีมงานของเรากําลังลุยกันอยู่ทุกวันเนี้ยแล้วอีกสองเดือนข้างหน้าปึกนี้อยู่ในมือพี่ถ้าใจของพี่ๆเองคิดว่าพี่คู่ควรกับมัน เนี่ยถ้าใจของพี่คิดว่าพี่คู่ควรกับมันพี่จะได้มันครับแต่ถ้าเกิดแม้แต่ตัวพี่เองยังรู้สึกว่ามันเกินฝันถามว่าพี่เหมาะสมจะได้มันไหมผมไม่ได้เอามาโชว์ผมไม่ได้เอามาแจกครับผมไปทําตามความฝันผมเช่นกันแต่ผมเป็นหลักฐานที่มีชีวิตว่าอีกสองเดือนข้างหน้าพี่พี่ทำแบบที่พวกเราทําพี่จะได้แบบเดียวกันครับถ้าพี่อยู่ในเส้นทางของผมแล้วผมขออวยพรครับสองเดือนข้างหน้าผมขอให้เงินปึกเนี้ย เกิดขึ้นกับชีวิตครอบครัวของพี่พี่นี่คือเงินที่เหลือจากการใช้หนี้1่1ล้านบาทไปแล้วนะฮะผมไม่ใช่ทำอินดีมแล้วได้แค่นี้ด้วย2เดือนนี้ผมได้มาแล้วล้านเจ็ดแล้วสวยไหม โฮ้ยคนมาทํางานอินดีม้มันโลภมันทําเพื่อเงินและอันนี้ผมทําเพื่อมันจริงๆถ้าไม่มีมันแล้วพี่ๆทํางานทําไมครับถ้าไม่ได้ทําเพื่อมันแล้วทุกวันนี้พี่ๆยังชีพด้วยอะไรครับคนทุกคนทํางานเพื่อเงินทั้งนั้นแหละอุดมการ์มันจะต่อยอดได้คุณจะช่วยคนได้อีกมากมายถ้าคุณมีช่องทางหลายๆช่องทางสามารถที่จะปลดหนี้แล้วก็มีชีวิตอิสระและถือเงินแบบนี้ได้ แต่ถ้าพี่ยังไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตในช่องทางไหนจะสร้างชีวิตด้วยช่องทางไหนผมแนะนำอินดีมครับผมใช้เวลา2เดือนกับ17วันสำหรับเงิน1 7 0 0 0ล้านบาทถ้าไม่รู้ว่าจะใช้ช่องทางไหนในการสร้างชีวิตผมแนะนำอินดีมติดต่อไปหาพี่พี่ของผมเลยครับพี่พี่ของผมทุกคนจะมีพื้นที่ดีๆรอต้อนรับเพื่อนๆอ,อ,อยู่ครับพวกเราช่วยพี่ได้ครับพวกเราช่วยเพื่อนๆได้ครับเราทางานเป็นทีมไม่ต้องนั่งกังวลใจครับ เราช่วยกันครับผมแนะนำอินดี